ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่คิด ที่อยากจะทำเกษตรในรูปแบบ ต้นทุนต่ำทำแบบผสมผสานนะคะ วันนี้อิ๋วมี ข้อมูลดีๆที่อยากจะนำมาแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ บอกเล่าสู่เพื่อนๆให้ได้รับฟังกันเผื่อว่าจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดอยากที่จะมาทำสวนนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วอิ๋วกับพ่อพากันทำคอกไก่ ในป่าไผ่นะคะเราพยายามที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เรามีในครอบครองอยู่แค่สามไร่นะคะสามไร่นี่คือ ปลูกปลูกทุกอย่างแล้วก็นำออกไปขายด้วยตัวเองนะคะมีรายได้เข้าบ้านทุกวันตอนนี้เริ่มคงที่แล้วเพราะว่าทำทำ ที่ออกขายต่อเนื่องมาร่วมสามปีนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้มาปลูกมาวางพื้นที่วางแปลนไว้ แล้วก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวแบบว่า มีอะไรก็ปลูกไว้ก่อนนะคะแต่ว่ามาทำจริงๆจังๆเมื่อสามปีที่แล้วนะคะตอนนี้ รายได้เราคงที่แล้วนะคะเราสามารถเก็บผลผลิตจากในสวน ทุกสิ่งทุกอย่างออกขายทุกวันหมุนวนหมุนเวียนกันไปนะคะมีทั้งเป็นพืชสวน เป็นพืชผัก เป็นถ้าเป็นปศุสัตว์ก็จะเป็นพวกไก่หรือไข่นะคะแล้วก็มีปลานะคะ เอ่อเป็นครบวงจรแต่ว่าก็มีอย่างละนิดละหน่อยตามกำลังตัวเองนะคะเพราะว่าเราทำเองในครอบครัวไม่ได้จ้างนะคะโดยที่ว่าอิ๋วเป็นหลักแรงใหญ่นะคะแล้วก็มีพ่อแม่อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคะเป็นแรงเสริมนะคะ ตัวอิ๋วเองนี่เป็นหลักเป็นแรงทุกอย่างแต่อันไหนที่อย่างเช่นงานช่างงาน หนักๆงานขุดอะไรที่แบบว่าตัวเองไม่ค่อยจะไหวเพราะพ่อก็จะเป็นคนลงแรงให้นะคะ วิดีโอที่แล้วเราทำคอกไก่ในป่าไผ่นะคะแล้วก็มีเพื่อนถามเข้ามานะคะเพื่อน เอฟ ซี ถามเข้ามาอยากให้พี่อิ๋วช่วยคุย ช่วยบอกหน่อยว่าเพราะอะไรทำไมถึงคิดปลูกไผ่นะคะแล้วไผ่นี่มันมีประโยชน์ยังไงช่วยแนะนำหน่อยนะคะ อิ๋วอยากจะบอกว่าก่อนที่จะคิดมาทำสวนที่นี่เป็นที่รกร้างรกร้างว่างเปล่านะคะปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะเป็นพื้นที่จังหวัดอีสานทางภาคอีสานเราเนาะจังหวัดยโสธรคือแห้งแล้งมากๆปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะดินดินจะขาวซีด เวลาแล้งก็แล้งสุดๆนะคะ อิ๋วคิดเลย ใจใจอยาก เพราะว่าชอบกินหน่อไม้เนาะ ก็เลยนึกอยากปลูกก็เลยไปหาข้อมูลนะคะได้เป็นไผ่กิมซุง ไผ่ตงลืมแล้งนะคะเขามีหลายชื่อไผ่อินโดก็ได้นะคะอันนี้อิวคิดว่ามันน่าจะเหมาะ มันน่าจะเหมาะกับ บรรยากาศที่แห้งแล้งของเรานะคะเขาก็บอกว่าทนความแล้งได้แล้วก็ทน ทนต่อเอ่อน้ำท่วม น้ำขังนิดๆหน่อยๆเธอจะไม่มีปัญหาเธอจะสู้ได้นะคะอิวก็เลยเลือกเอามาลงไปทั้งหมดเจ็ดสิบกอนะคะแต่พอทำไปทำมาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบกว่ากอเพราะว่าบางส่วนเนื้อที่เราไม่พอนะคะ เนื้อที่ไม่พอก็เลยต้องได้ตัดตัดใจทิ้งแล้วก็เอาทำอย่างอื่นไปนะคะเหลือเหลืออยู่แค่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะอยู่ทำเป็นร่องๆเป็นแถวๆค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ไผ่ที่เห็นนี่คืออายุทั้งหมด ร่วมเก้าปีแล้วนะคะแปดปีกว่าเก้าปี สังเกตว่าอิ๋วสางแล้วก็ตัดเอาต้นแก่ไปใช้นะคะเหลือพวกที่เป็นตอๆนี่คือเราตัดไปตัดไปใช้นะคะแล้วก็ มีรายได้จากการขายหน่อไม้ หน่อไม้นี่ เขาจะออกดีมากในหน้าฝนนะคะแต่ถ้าเราอยากจะให้มี ออกหน้าแล้งเราก็ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆนะคะเราก็จะขายได้ราคานะคะก็อยู่ที่ว่าเราเราพร้อม มากน้อยแค่ไหนนะคะที่ผ่านมานี่ก็คือรดรดน้ำ รดน้ำอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้ว่าพอทำสวนเยอะๆเยอะๆเข้าแล้ว ระบบน้ำไม่พอนะคะอยู่ใช้น้ำบาดาลเนาะ มันมันไม่พออยู่ก็เลยเอาน้ำไปทุ่มเทกับสวนไผ่อยู่ก็เลยทิ้งไว้แล้วก็ ให้เขาอยู่อย่างนี้แล้วก็ปล่อยเอ่อ ดูแลอยู่แค่สี่ห้ากอนะคะให้น้ำแค่สี่ห้ากอที่อิ๋วล้อมเอาทำเป็นเล้าเป็ดนะคะเพื่อนๆนี่เห็นคะเดี๋ยวพาดู ทำเล้าเป็ด ไอ้ตัวเนี้ยอิ๋วจะปล่อยน้ำให้เป็ดลงเล่นนะคะแล้วนี้น้ำก็จะซึมไปหากอไผ่อยู่ในสี่ห้ากอข้างหน้านี่คือจะมี ได้ความชุ่มชื้นจากน้ำที่เป็ดเล่นนะคะ จะออกหน่อทั้งปีอิ๋วจะได้กินหน่อไม้อยู่ทั้งปีนะคะเพื่อนๆ ตัดจนพุนพุนแล้วพุนอีกนะคะ แนะนำอยากให้เพื่อนๆปลูก เพื่อนๆถ้ามีพื้นที่น้อยเพื่อนๆก็ปลูกน้อยปลูกแค่กอสองกอไว้พอกินหน่อพอไม่ได้ไปซื้อเขา เอ่อ ถ้ามีเยอะก็ปลูกตามเป็นจะลงเป็นสวนแบบอยู่อย่างนี้เลยก็ได้หรือจะปลูกตามริมริมรั้วริมชายแดนอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า แต่ว่าแต่ว่าเพื่อนๆระบบการจัดการของไผ่กิมซุงนี่เพื่อนๆต้องสางออกนะคะถ้าเพื่อนๆไม่สาง เดี๋ยวจะพาไปดูกอที่อิ๋วไม่ได้ว่างสางนะคะไม่ได้ว่างสางแล้วก็ ปล่อยรก พอปล่อยรกปล่อยเยอะเกินแล้วที่นี่นี่นี่เดินดูนะคะ เขาจะเป็นหนามปกติแล้วไผ่กิมซุงเขาจะไม่มีหนามคุณคุณสมบัติเขาจะหนามไม่แหลมไม่ไม่ไม่คันไม่คายนะคะแต่ถ้าเราไม่สางออกเนี่ยมันจะมีกิ่งแขนงเล็กๆเนี่ยค่ะจะเป็นที่ยุ่งยากมากค่ะเอาเอากอเอาลำไปใช้ก็ลำบากนะคะแล้วก็มีหนาม หนามเอ่อแหลมๆมาทิ่มเราแต่ถ้าคอยสางอยู่ตลอดอย่างเช่นพวกต้นพวกนี้นะคะที่มีอยู่แค่สามสี่ลำสี่ห้าลำที่อิ๋วเก็บไว้น่ะพวกนี้จะไม่มีหนามเลยค่ะเขาก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วในป่าไผ่นี้เมื่อก่อนที่ว่าแห้งแล้งนี่ก็คือ ตอนนี้ร่มรื่นมากนี่แต่ว่ามียุงตัวเล็กๆนิดนึงเวลาเข้าสวนอิ๋วก็จะ ห่อหน้าห่อตาแล้วก็เอาเอายากันยุงทานิดนึงนะคะในช่วงหน้าฝนนะคะแต่ถ้าถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนี่อยู่เย็นยิ่งหนาวเลยยังกับเปิดแอร์เลยนะคะอยู่ในเนี้ยจากบรรยากาศที่แบบแห้งแล้งสุดๆพอปลูกไผ่เข้าไปเพื่อนๆดูเลย อยากให้มาเที่ยวชมนะคะดีมากๆและข้อดีของ ของการปลูกไผ่อยากจะนำเสนอเพื่อนๆอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆปลูกนะคะ ลักษณะของไม้เขานะคะเพื่อนๆถ้าอายุ สักสองปีสามปีขึ้นไปถ้าเราปล่อยให้แก่เพื่อนๆดูเเขาจะตันนะคะเขาจะมีรูนิดเดียวลำต้นตัน เนี่ยถ้าเป็นแก่จัดแก่จัดเนี่ยเนื้อจะแข็งมากๆทำเป็นเสา เสารั้วเสาคอกนั่นคอกนี่ของอิ๋วนี่คือคอกไก่คอกบัวคอกควาย เสารั้ว ใช้ประโยชน์จากในสวนนี้ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะคะถ้าเขาไม่ขายให้เพราะฉะนั้นถึงได้อยากให้เพื่อนๆปลูกนะคะปลูกแล้วเพื่อจะเอามาใช้เองเพราะว่าเวลาเราทำสวน จริงๆจังๆแล้วเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มากๆเวลาจะทำค้างนั้นค้างนี้ เอ่อค้างถั่วพูค้างบวบงูบวบเหลี่ยม อะไรเนี่ยต้องวิ่งหาพวกนี้นะคะแม้กระทั่งปลูกกล้วยก็ต้องเป็นเสาให้กล้วยใช่ไหมคะก็ต้องวิ่งหาไผ่ ถ้าถนัดยูคาก็ปลูกยูคาไปนะคะแต่ว่าถ้าไผ่นี่ก็คือเราเราจะได้ทั้งหน่อหน่อไว้กิน ได้ทั้งลำมาใช้แล้วก็ได้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะที่อิ๋วเก็บกองกองแล้วเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะทำการหมัก หมักปุ๋ยจากใบไผ่ให้ชมนะคะอิ๋วใช้ เฉพาะในสวนเนี่ยค่ะห้าสิบกว่ากอเนี่ยที่เหลือเนี่ยห้าสิบกว่ากอเนี่ยก็คือเอาใบไผ่ ใบไผ่ที่เขาร่วงโรยแล้วก็ทับถมกันอยู่เนี่ย พอเขาเนี่ยเท่านี้เกือบจะย่อยสลายแล้วนะคะ นิ่มเริ่มอะไรแล้ว เพราะว่าเก่ามากแล้ว อิ๋วเอาทับถมไว้แล้วก็ให้เขาหมัก เป็นมีจุลินทรีย์ในธรรมชาติในต้นไผ่เนี่ยค่ะ มันจะดีเป็นผลดีมากๆกับงานสวนของเรานะคะ อิ๋วส่วนมากแล้วถ้าอิ๋วไม่มีฟาง เวลาไม่ใช่ฤดูฟาง เวลาเกี่ยวข้าวนะคะ เราก็จะใช้ใบไผ่นี่แหละแทน ตัวนี้คุมโคน ดีมากๆ เดี๋ยวเสร็จจากนี่แล้วอิ๋วก็จะมีโครงการเอาไปคุมโคนไอ้ มะละกอนะคะ คุมลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยคอกทับนะคะ ให้เขา จัดการกันเอง เขาจะเปื่อยย่อยสลายอยู่ที่โคนแล้วหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆเป็นผลดีมากๆ นอกจากนั้นก็เอาคุมคุมโคนเนี่ยค่ะ แล้วคุมโคนไผ่นี่แหละ หน่อไม้ที่มันขึ้นมาเขาจะสีขาวอวบสวยนะคะ ถ้าใครต้องการที่แบบรูปลักษณ์สวยๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อ ประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ เชียร์เลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ปลูกนะคะ เนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆต้องหมั่นสางนะคะ พอ พอปลูก ตอนที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย ส่วนมากต้นพันธุ์เขาก็จะมีประมาณนี้เนาะ อิ๋วก็ตอนขายเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้แต่ช่วงนี้ขาด ช่วงนี้งานอิ๋วเยอะ ของเลยหมด เดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งอิ๋วจะเริ่มตอน เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตอนด้วย ลำต้นก็จะประมาณนี้เราปลูก วิธีการปลูกเดี๋ยวพอได้กิ่งพันธุ์แล้วอิ๋วจะสอนวิธีการปลูกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พูดไปคร่าวๆก่อน เอ่อ แต่ละปี สมมติว่าต้นแม่เขาประมาณนี้ พอเขาออกออกหน่อมาเขาก็จะใหญ่กว่าต้นแม่เขาใหญ่กว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปีนี้ลำเท่านี้ ปีหน้าหน่อก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ อยู่ที่เราบำรุง แต่เราต้องใส่ปุ๋ยคอกอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อนๆใส่ทุกเดือนนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ย เดี๋ยวตอนที่ปลูก เดี๋ยวอีจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องการนำไปขายเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอย่างหน้าฝนเนี่ย เอ่อ ออกมาชนกันเยอะๆเนาะ สวนไหนก็มี สวนไหนก็มีราคาจะตกนะคะเพื่อนๆ วิธีการ เราจะไม่กลัวเลย เพราะว่าอิ๋วมีแม่ที่เป็นเซียนทำหน่อไม้ดองนะคะ จะพากันเอามาสับเอา จะพอ ถ้าขายหน่อสั้นไม่ทัน ก็จะตัดเอาหน่อยาวๆนี่แหละค่ะ เอาไป เอาไปปอกเปลือกแล้วก็สับสับสับแล้วก็ทำเป็น เป็นดองแบบปอกสารนะคะเพื่อนๆ ดองแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เปรี้ยวแล้วก็เอาขายได้เลยก็ได้นะคะ หรือจะดองข้ามปี ส่วนมากแล้วของอิ๋วดองข้ามปีไว้ทำเป็นโอ่งๆไหๆ ไว้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่า เวลาที่ถูกเราจะไม่ขายหน่อสด เราจะแปรรูปไว้นะคะ พอช่วง ช่วงจากนี้ค่ะหน้าฝนไปเนี่ย ช่วงนี้จะถูกมากๆเราจะเก็บไว้เราจะไม่ขายค่ะ ไอในส่วนของหน่อไม้สดหน่อไม้ดองก็เหมือนกันก็จะยังไม่ขายเพราะใครๆก็มีเหมือนกันนะคะเราจะไปเริ่มขายเอาช่วงปีใหม่ปีใหม่จะเป็นปี เป็นช่วงปีทองของทั้งหน่อไม้ทั้ง หน่อไม้ส้มหน่อไม้แปรรูปหน่อไม้ต้มอะไรพวกนี้ค่ะทำได้หมดทุกอย่างนะคะ เอาเก็บไว้ขายในช่วงหลังปีใหม่ไปค่ะเพื่อนๆจะขายดีมากๆนะคะบันทึกไว้เลยเอ่อ เป็นแบบว่าเป็น เป็นช่วงทองนะคะช่วงนี้มันออกหน่อเยอะเราไม่ต้องเอาไปขายชนกับเขานะคะ เอ่อ ทำทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้ม หน่อไม้แปรรูปอะค่ะ ไว้หลายรูปแบบเอาตากแห้งก็ได้นะคะแล้วแต่คนนิยมใน พื้นถิ่นนั้นๆนะคะในรูปแบบการขาย ถ้าเกิดว่าเอ่อเราไม่เก็บไปถึงปีใหม่อย่างช่วงนี้อิ๋วก็จะเอาฝาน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 ดีๆสวยๆแล้วก็ต้ม ให้จืด ให้จืดหวานนะคะแล้วก็ไปจับใส่จานค่ะเพื่อนๆขายจานละสิบบาทนะคะแล้วก็เอาไปรูปของการที่อะไรล่ะภาคอีสานเรียกว่าอูเหรอคะอูใส่ ใบยะนางอะค่ะเพื่อนๆก็ไปตักขายสำหรับให้ลูกค้าเอาไปทำซุปอะค่ะทำซุปหน่อไม้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทำแบบนั้นไปก็ได้หรือจะเผาไปก็ได้นะคะขายได้หลายรูปแบบมากๆนะคะขอให้เพื่อนๆปลูกแล้วก็ดูแลเขาดีๆมีหน่อขึ้นมา ทำรายได้ทั้งนั้นนะคะ ขายทั้ง ลำถ้าลำนี่อยู่ตัดตัดขาย เอ่อ มันมันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบตรงยาวเลยเนี้ยก็ สามสิบถึงห้าสิบบาทเลยนะ แต่ส่วนมากแล้วเราก็เอาใช้ในสวนนี่แหละเราก็หวงเหมือนกันเนาะ เขาเขาถึงบอกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้ถ้าเขาไม่ขายให้นะคะเพราะฉะนั้นมีเป็นสมบัติไว้เป็นส่วนตัวสักคนละกอสองกอ ขยายขยายเอาตามเนื้อที่ของเราอะ ได้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้ คุ้มค่าจริงๆอยากจะเชิญชวนเลยนะคะไปหาไปหาซื้อมาไอ้หน่อที่เขาแม่พันธุ์ที่เขาขายกันน่ะอิ๋วเห็น เห็นเดี๋ยวนี้เขาขายกันสามถุงร้อยก็มีนะคะหรือบางที่ก็ต้นละห้าสิบบาทนะคะที่เขาจะพร้อมปลูกแล้วที่เขา ที่เขาเพาะลงในถุงดำแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนั้นเอาไปปลูกมันมันจะติดไวนะคะ แต่ของอิ๋วที่ที่สวนนี่ก็คือตอนเสร็จแล้วอิ๋วก็จะตัด ตัดส่งลูกค้าเลยแล้วให้ลูกค้าเอาไปชำอีกทีหนึ่ง มันจะสะดวกในการขนส่งนะคะแบบนั้นก็มีนะคะแบบแบบนั้นก็ได้เพราะว่าเป็นเป็นเป็นต้นพันธุ์ที่แบบปลูกง่ายมากๆสำหรับไผ่กิมซุงนะคะรู้สึกว่าจะปลูกได้ทั่วทุกภาคนะคะเพื่อนๆ ภาคอีสานที่ว่าแห้งแล้งแห้งแล้งแบบนี้ก็เอาชนะมาแล้วแล้วก็ได้นะคะทีแรกอิ๋วอิ๋วเอามาปลูกนี่ มีคน นาข้างๆมายืนเล็งนะคะว่าอีหนูนี่มันจะทำอะไรวะเพราะว่าแห้งแล้งจนแบบว่าเอารถไถมาไถนี่แบบว่า แดดจนไม่มีที่จะอยู่อะค่ะแต่พอ หนึ่งปีหนึ่งเอ่อแปดเดือนนะคะเขาจะเริ่มแทงหน่อ แปดเดือนเริ่มแทงหน่อแล้วเราก็ให้ปุ๋ยไปตามสเต็ปไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งปีสองปีพอปีที่สองนี่ค่ะเราเข้ามาอยู่ในป่าเขาได้เลยร่มรื่นแล้วนะคะ ได้ผลผลิตไวมากๆค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการแนะนำเรื่องไผ่กิมซุงค่ะแต่ว่าประโยชน์ที่แบบมากมายมหาศาลที่อิ๋วชอบมากๆก็คือเรื่องของ เอาใบ ไปใช้ในการเกษตรเอาใช้ในสวนนะคะ ประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ เอาเอาไปทำเป็นปุ๋ยขุยไผ่เพื่อนๆในเอกชนบางเจ้าก็ทำปุ๋ยใบไผ่ขายนะ มันจะแพงมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ใน ใบไผ่ธรรมชาติเขาจะมีจุลินทรีย์ขาว ชนิดหนึ่งเป็นเชื้อราเชื้อราขาวชนิดหนึ่งที่แบบว่าเออมันมีอยู่ในใบไผ่ในดินธรรมชาตินะคะ เมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้กวาดนี่เห็นเยอะเยอะอยู่เลยค่ะพอพอเราเปิดมาเป็น เป็นขุยขาวๆแต่ตอนนี้มันสายแล้วมันมันแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆเปิดมานี่มันจะเป็นเส้นใยขาวๆค่ะ เนี่ยเป็นเชื้อราเออเชื้อราขาวอย่างดีนะคะที่เป็นผลดีกับต้นไม้ที่เราปลูกในสวนนะคะมันจะเป็นแบบว่า ต้านทานโรคอะค่ะไม่ทำให้ต้นไม้เราเกิดโรคให้ต้นไม้เราแข็งแรงนะคะถ้าเพื่อนๆเอาไปผสม ในในดินแล้วก็ปลูกรากรากต้นไม้ของเพื่อนจะฟูขาว แล้วก็งามไวมากนะคะเพราะว่าในใบไผ่นี้เส้นใยเขาจะสูงสูงมากเวลาไป ไปหมักเนี่ยใบไม้ชนิดอื่นเนี่ยจะจะย่อยสลาย สมมติว่า สองเดือนสองเดือนเขาเปื่อยแล้วแต่เจ้านี้ต้องเป็นสามเดือนหรือสี่เดือนถึงจะเปื่อยอะค่ะมันมันเส้นใยเขาจะสูงมาก เพื่อนๆเขาจะมีคุณสมบัติที่ที่ดีมากๆของเราอยู่บ้านนอกเราจะใช้ตัวนี้ผสมดินปลูกต้นไม้ เพราะเราหาง่ายนะคะ แต่ถ้าพวกคนในเมืองเขาไม่มีแบบนี้ไม่มีของธรรมชาติแบบนี้เขาก็จะใช้ มะพร้าวสับแทนนะคะอันนั้นก็ใช้ ใช้ได้อันนั้นก็ต้องซื้อเข้าไปนะคะเออตอนนี้เราหากวาดเอาอันนี้ไม่ไม่เฉพาะที่ที่เป็นไผ่ปลูกนะคะเพื่อนๆใบไม้ใบไผ่ในในป่าเป็นเป็นไผ่ป่าไผ่บ้านไผ่อะไรที่ขึ้นตามธรรมชาติเพื่อนๆสามารถไปโกยโกยโกยแล้วมาใช้ในการเกษตรเราได้เลยนะคะ คุมหน้าดินนี่เยี่ยมมากๆนะคะ คุมหนาๆหญ้าเขาจะไม่ขึ้นเลย ไอในโคนโคนต้นไม้เราค่ะ เอาปุ๋ยคอกกบหน่อยนะอุ้ยต้นไม้ชอบเขียวงามเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับ ประโยชน์ของไผ่ ที่อยากจะให้เพื่อนๆเตรียมตัวเอามาปลูกก่อนที่จะลงมือทำการเกษตรอย่างอื่นนะคะ อยากจะให้ปลูกเป็นพืชหลักไว้เลย ผู้ปลูกก่อนที่จะมาลงมือทำอย่างอื่นไว้ก็ดีก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพ ฝาก ให้พ่อแม่ปลูกไว้รอ เผื่อเรามาแล้วไผ่มีเยอะแล้วเราก็จะได้ตัดมาทำเล้าเป็ดเล้าไก่ทำค้างบวบค้างแตงอะไรของเรา ได้ประโยชน์อีกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาตัดสินใจมาแล้วแล้วยังไม่มีอะไรเลยต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งเนี่ย มันก็จะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ ก่อนคิดที่จะทำอะไรต้องวางแผนดีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะมานำเสนอเรื่องปุ๋ย ซึ่งต้องมีควบคู่ไปกับ ไผ่นะคะ มันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ หรือการทำเกษตรในระบบผสมผสานนะคะ เพื่อนๆฝาก ติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ